ุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านไม้แหม่มทาวอินทาวนะครับแล้วก็วันนี้อยู่กับนักแสดงหนุ่มช่องสามนะครับเป็นไงบ้างครับวันนี้อาจารย์แหม่มเซ็ผมถูกใจไหมครับก็ถูกใจครับปกติปกติเป็นคนดูแลตัวเองดูแลผมยังไงบ้างครับปกติก็ผม,มนเนี่ยไม่ค่อยจะเซ็ตเองอยู่แล้วทําไมอ่ะเพราะว่ามันแล้วปกติเราดูแลยังดูแลผมยังไงบ้างป่ะเช่นอบไอ้น้ําดูแลต่างๆอะไรยังไงบ้างก็ส่วนมากไม่ไม่ได้ดูแลอะไรอยู่แล้วครับเพราะผมผู้ชายเพราะมันต้องตัดตัดทุกเดือนอยู่แล้วไงฮะมันก็ไม่ค่อย ต้องดูแล,ลแล้วว,วันนี้วันวันวันนี้อาจารย์แหม่มทำถูกใจไหมโอเคไหมถูกใจ,<ะ>ใจถูกใจโปรติปรติเราทำสไตล์แบบไหนวันเดี๋ยวก็จะเช็ดผมยังไงบ่อยสิ่งก็ประมาณนี้แหละครับก็คือจะเป็นทรงที่แบบไม่ไม่แบบชี้ชมากอะไรเงี้ยจ,จะเป็นเบียบหน่อยอาจารย์แหม่มเป็นไงบ้างครับวันนี้มาทำผมให้น้องบอสเป็นไงบ้างครับ ค่ะก็พอดีน้องเขาชอบเรียบๆไม่ชอบแบบว่าชี้ๆอะค่ะก็คือทําตามที่น้องเขาลักษณะของเส้นผมของบอสเนี่ยเทคนิคของที่อาจารย์แบบ่มทำให้ทำให้ทรงผมเขาแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยผมเขาทําง่ายหรือทํายากยังไงบ้างครับครูเขาเป็นผมเส้นขนาดกลางไม่เล็กไม่ใหญ่เป็นผมมาตรฐานเซ็ตง่ายคร่ะไม่ใช่คนผมหยิกหยักโับแล้วก็ขึ้นทรงได้ง่ายค่ะจัดตัวได้ง่ายค่ะ จัดตัวได้ง่ายแล้วมีเคล็ดลับยังไงฮะถ้าเกิดผมไปผมลักษณะแบบนี้อยู่ที่บ้านเนี่ยฟังคลิปนี้อยู่เนี่ยทนมีให้ทรงผมออกมาดูดีตลอดครับต้องทํายังไงบ้างครับถ้าเกิดทำให้ผมก็ดูดีขึ้นครับผมที่ดูดีขึ้นก็คือเราต้องเป่าโคนผมเวลาเซ็ตผมเนี่ยไม่ว่าจะาผมอยู่ในสภาพเ,าเส้นแบบไหนเล็กกลางใหญ่หยักโสดทุกสภาพเส้นผมทั้งสามสภาพเนี้ยเราต้องเป่าโคนดันขึ้น,ด,น,นดันขึ้นก่อน ปับให้โคนตั้งขึ้นก่อนะ่อให้คนตั้งตั้งขึ้นก่อนให้ครูก่อนครับให้คนตั้งแล้วคนได้แล้วไปเราจะเหวี่ยงค่อยจับรอยหวีเอาอีกทีหนึ่งอ๋อคือเราจะไม่งั้นผมมันจะสลบเพราะว่าผมก็มีน้ําหนักด้วยใช่ไหมใช่ค่ะผมมันจะทิ้งตัวมันจะแฟบมันจะเป็นอ๋อซึ่งเส้นผมที่สวยงามไม่ใช่เส้นผมที่วันนี้จะแหม่มใช้อุปกรณ์อะไรในการเซตผมครับเจลสเปรย์มูสใช้อะไรตัวนี้วันนี้ใช้อุปกรณ์เป็นอะไรครับเป็นมูสค่ะนี่คือเด พอมูสเสร็จเราเดาเอ้ยเป่าโดนอะไรนะวีนี้ใช่โดนอะไรเดาโดนเดาอะไรก็ไม่รู้เป็นภาษาอะไรคือมันเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้จ้ามันเดาออกมาจากอ๋อก็คือเ่าก็คือเป่าผสมเดาเป่าเปาเก๋เป่าเกเป่าผสมเดาไม่ใช่ก็เป่าพอเป่าเสร็จปุ๊บเราเอาไงเอาไงเราใส่มูสมูสเสร็จแล้วก็เป่า โคดันโคดพอดันโคนได้แล้วเราก็แปรงด้วยแปรงกลมครับแปรงกลมทําผมให้มันเงาพอผมมันเงาเสร็จเราก็ใส่แว็กแวกรูปที่ปลายมือก่อนนะคะอรูก่อนวิธีใส่แว็กนะคะก็คือไม่ต้องใส่เยอะเนี่ยใส่นิดเดียวแล้วก็ถูให้ทั่วมือเราไม่ให้เห็นเลยช่วยทำบ้านดูด้วยเผื่อต้องการเช็ดผมเองนะครับอันนี้อย่าให้แว็ก ผมเห็นมีมูสเนี่ยก็เห็นมีขายที่เซเว่นอีเวเหมือนกันแต่ว่าในที่การใช้จ้ใช้ถูกก็ใส่มือรูปให้เต็มมือใช่ค่ะรูปให้เต็มมือแล้วก็ทีนี้เราจะจัดทรงไปทางไหนเราก็จัดได้เลยอย่างเช่นเราจะให้เหี่ยงไปทางด้านซ้ายอย่างผมนายแบบนะคะก็ก็นี่เลยแล้วก็จับเไปจับขึ้นไปได้เลยเอามูสเป็นตัวเซตให้มันตั้งขึ้นให้ได้เท็กเจอร์ก่อนแล้วก็ใช้ใช้แว็ก ใช่ว่าเป็นตัวดนเคลือบเพื่อเป็นตัวเคลือบให้เกิดให้ให้เกิดมีความสวยของของตัวน้ําหนักแล้วก็ทําให้เกิดมีความมันของผมขึ้นค่ะแล้วเราก็อยากได้ไปทางไหนเราก็ใช้มือง่ายๆเนี่ยค่ะใช้มือเอาไปเลยคือถ้าเราไม่อยากให้เนี้ยบมากเราก็ใช้มือแต่สําหรับลูกค้าที่เขาต้องการความเนี้ยบเราก็ใช้หวี ไปตามทรงที่เราต้องการได้เลยพอเราใส่แว็กเสร็จแล้วเราก็มาฉีดสเปรย์รอบอ่เชิญชวนให้ทุกคนมาทําผมที่นี่เลยครับบอสครับเชิญครับก็มมกสําหรับ,รบคนคบที่สนใจนะครับในเรื่องของทรงผมหรือว่าอยากที่จะได้ทรงผมแบบ ปกติหาถูกใจทํายากหาจริงหายากไหมใช่ครับมือปกติก็หายากคือไม่ใช่คือแบบคือวันนี้อ่ะแต่เนี้ยวันนี้อาจารย์บอสบอสเข้ามาพูดแล้วทําเลยแล้วไม่ต้องบอกอะไรมากแล้วเข้ามาพูดแล้วได้อย่างใจเลยบอสคิดว่าโอเคไหมโอเคครับก็คือบอกบอกที่เราให้ทำบอกบอกให้ทำแบบตรงที่เราต้องการก็ทําได้เลยอ๋ออาจารย์แมปบอกเบอร์โทรศัพท์นิดนึงครับอยากทางไหนอยากมาทำค่ะศูนย์สองค่ะเก้าสามห้าหกศูนย์หนึ่งสี่ค่ะเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับแปด ร้า<ค>นอยู่แถวไหนเอ่ยร้านทำแหนซอยสามเก้าครับโอเคครับคุณครับ